จุดที่มันต่างก็คือปกติแล้วการประกวดทั่วไปมันจะเป็นให้นักเรียนได้หาประสบการณ์แต่ละการนี้มันไม่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเขาใช้ชื่อว่าเป็นแคมป์นั่นคือหมายความว่าเขามีวิทยากรมีศิลปินจริงๆมีคนที่มีประสบการณ์จริงๆมาถ่ายทอดให้เด็กๆที่ผ่านการคัดเลือกมันดีกว่าที่เขาจะรับรู้จากอาจารย์ที่ที่มีมุมมองอยู่ฝั่งเดียว
ดีใจนะที่เด็กๆได้มาเจอประสบการณ์ที่ที่เขาไม่เคยเจอในเวทีไหนมาก่อนซึ่งดีมากๆครับ
สำหรับคุณแม่ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจมากที่เขาผ่านมาถึงรอบนี้ได้ เพราะว่าเขาตั้งใจซ้อมกันมากๆ
ดีใจที่เขาเต็มที่กับการซ้อมด้วย
มีความสุขมากค่ะที่เห็นลูกเรามีความสุขในจุดนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณรายการดีๆที่สร้างขึ้นมาให้น้องๆได้มาโชว์ผลงานได้มาโชว์แบบสิ่งที่น้องๆใฝ่ฝันอยากจะแสดงฝีมือให้พี่ๆหรือให้หลายๆท่านได้เห็นในสิ่งที่น้องๆใฝ่ฝันกันก็ขอบคุณมากค่ะ